ตุ๊กตาจ๋า หนูอยาก
กลับบ้าน
โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ เรื่องราวสุดสยองเรื่องนี้ คงต้องเล่าย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในปีดังกล่าวได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนไทยขึ้น ซึ่งก็เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ นั่นก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ โรงงานผลิตตุ๊กตาขนาดใหญ่ ในที่เกิดเหตุไฟไหม้นั้น นอกจากตัวอาคาร อุปกรณ์ต่างๆ หรือตุ๊กตาจะเกิดความเสียหายแล้ว ที่เกิดเหตุยังมีผู้เสียชีวิตเป็นพนักงานภายในโรงงานเป็นจำนวนรวม สองร้อย ชีวิต ซึ่งสภาพแต่ละคนที่เสียชีวิตก็แทบไม่ต่างกันมากนัก เพราะถูกความร้อนจากเปลวเพลิง เผาไหม้ร่างกายจนไม่เหลือเค้าโครงเดิม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับบรรดาญาติๆและมิตรสหายของผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนั้น ในที่เกิดเหตุวันดังกล่าวได้มีไทยมุงจำนวนไม่น้อย ที่ไปยืนมุงดูเหตุการณ์สุดสลดดังกล่าวนี้ มีบางคนที่แอบหยิบฉวยตุ๊กตาที่ยังมีสภาพดีอยู่ กลับไปให้ลูกหลานเล่นที่บ้าน และการกระทำของพวกเขาเหล่านี้นั้น มันก็ได้นำพาความสยองมาสู่ครอบครัวของพวกเขา มีชายผู้หนึ่งที่มีฐานะยากจน เขาอาศัยอยู่บ้านเก่าๆ พร้อมกับเมียและลูกสาวตัวน้อย ชายผู้นี้เป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำ เขาเป็นคนที่รักลูกสาวของเขาเป็นอย่างมาก และเขาเองก็อยากที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกสาว แต่ด้วยฐานะที่ยากจนจากอาชีพใช้แรงงานของเขา ทำให้เขาหมดหนทางที่จะหาซื้อของดีๆให้กับลูกสาวได้ เพราะแค่จะหาเงินมาใช้จ่ายกินรายวัน มันก็ลำบากมากพอแล้ว แต่ในวันที่ได้เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานตุ๊กตา ชายผู้นี้ก็กลับได้ของขวัญติดไม้ติดมือไปฝากลูกสาว จากการร่วมเข้าไปเป็นไทยมุง และได้แอบฉวยตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวหนึ่งกลับไปที่บ้าน ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้ก็ไม่ได้เสียหายมากนัก โดยที่ใจของเขาเองก็หมายที่จะให้ลูกสาวของเขามีความสุขจึงได้นำตุ๊กตาตัวนี้กลับไปให้ลูกสาวที่บ้าน และเขาก็ไม่รู้เลยว่า เขาได้นำพาความสยองกลับไปที่บ้านด้วย หลังจากที่ลูกสาวได้ตุ๊กตาตัวใหม่มา เธอก็แทบไม่สนใจพ่อแม่เลย และวันๆเธอก็เอาแต่เล่นและคุยกับตุ๊กตาเพื่อนใหม่ของเธอ เด็กน้อยจะไปไหนมาไหน เธอก็ไม่เคยลืมที่จะนำตุ๊กตาตัวนี้ติดตัวไปด้วยตลอด เนื่องจากผู้ที่เป็นพ่อต้องออกไปทำงานรับจ้างในทุกๆวัน เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ทำให้เขาไม่ได้สังเกตพฤติกรรมของลูกสาวมากเท่าไหร่นัก แต่ตัวผู้เป็นแม่นั้น เธอได้เห็นลูกสาวพูดคุยอยู่กับตุ๊กตาตัวนี้ตลอดเวลา ซึ่งการคุยกันก็คุยกันแบบเป็นตุเป็นตะ เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว แรกๆผู้เป็นแม่ก็รู้สึกเอ็นดูที่ลูกได้มีเพื่อนในจินตนาการแบบนี้ และมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่มันกลับมีอะไรที่แปลกมากกว่านั้น เพราะในหลายๆครั้งผู้เป็นแม่ก็แอบเห็นตุ๊กตาตัวนั้น มันเคลื่อนไหวได้ แม้มันจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนานมากนัก แต่มันก็เคลื่อนไหวได้ไม่ผิดแน่ๆ เมื่อผัวกลับมาที่บ้าน เธอก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้พบเจอ ให้กับผู้เป็นผัวฟังและได้ขอคำปรึกษาจากเขา ผู้เป็นผัวก็ไม่ได้เชื่อสิ่งที่เมียพูด และมองว่าเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างจะไร้สาระ เหตุการณ์ที่ผู้เป็นเมียนั้นเห็นตุ๊กตาเคลื่อนไหวได้เอง จึงเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนเธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัวกับตุ๊กตาตัวนี้เป็นอย่างมาก ในคืนนี้ เมื่อลูกสาวและผัวหลับไปแล้ว ผู้เป็นเมียจึงได้แอบหยิบฉวยตุ๊กตามาจากอ้อมกอดของลูกสาว และได้นำตุ๊กตาตัวนี้ไปทิ้งในที่รกร้างที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก หลังจากที่ทิ้งตุ๊กตาไปแล้ว เธอก็รีบเดินทางกลับมาที่บ้าน แต่เมื่อเธอเดินทางกลับมาถึงที่บ้าน และกลับมาดูลูกสาวแล้ว เธอก็พบว่า ตุ๊กตาที่เธอเพิ่งจะเอามันไปทิ้งมาหมาดๆนี้ มันได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของลูกสาวที่กำลังหลับไหลอยู่ ภาพที่อยู่เบื้องหน้าก็เล่นเอาซะเธอขนลุกไปทั้งตัว เธอถึงกับหน้าซีดเผือดก่อนที่จะปลุกผัวให้ตื่นขึ้นมา และเธอก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ให้กับผัวฟัง แน่นอนว่าผัวของเธอก็พูดเหมือนเดิม เพราะผัวได้แต่บอกว่าเมียของเขาน่าจะคิดมากไปเอง จนเก็บเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปฝันเท่านั้น ผู้เป็นเมียจึงต้องอยู่กับความสยดสยองนี้ต่อไป และในวันต่อมา ความสยองก็ได้ทวีคูณเป็นเท่าตัว เมื่อผัวออกไปทำงาน และเมียได้อยู่ดูแลลูกสาวเพียงแค่คนเดียว ในขณะที่กำลังเก็บกวาดบ้านอยู่นั้น ผู้เป็นเมียก็ได้ยินเสียงของลูกสาวกำลังสนทนาอยู่กับใครคนหนึ่ง ตอนแรก เธอก็คิดว่าลูกสาวกำลังคุยอยู่กับตุ๊กตา แต่นั่นมันก็ยังหลอนไม่พอ เพราะเมื่อเธอลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และยิ่งเข้าไปใกล้มากเท่าไร เสียงพูดคุยตอบโต้ก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น มีใครคนหนึ่งกำลังสนทนาตอบโต้อยู่กับลูกสาวของเธอ โดยที่เสียงที่ได้ยินนั้น น่าจะเป็นเสียงหญิงสาวที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว และเมื่อเดินมาถึงภาพที่เห็นก็คือลูกสาวกำลังนั่งสนทนาตอบโต้กันอยู่กับตุ๊กตาตัวนั้นนั่นเอง โดยมีเสียงพูดดังออกมาจากตัวของตุ๊กตาตัวนั้นจริงๆ ในขณะที่กำลังตกตะลึงด้วยความหวาดกลัวอยู่นั้น เจ้าตุ๊กตาเด็กหญิงตัวนั้นก็ได้เดินเข้ามาหาผู้เป็นแม่อย่างช้าๆ จนมันมาหยุดอยู่ไม่ห่างมากนัก ก่อนที่มันจะเริ่มอ้าปากพูดออกมา ช่วยด้วย
กูอยาก กลับบ้าน
พอพูดจบตุ๊กตาตัวนั้นก็ล้มตึงลงไปนอนกองอยู่ที่พื้น ผู้เป็นแม่จึงรีบเข้าไปกอดลูกสาว และพาลูกสาวออกจากบ้าน ไปรอผัวอยู่ที่หน้าบ้าน จนในช่วงเย็นๆ ผู้เป็นผัวกลับมาจากที่ทำงาน เขาได้พบเมียและลูกสาวนั่งรออยู่ที่หน้าบ้าน เมียของเขาจึงได้เล่าเรื่องราวที่ได้พบเจอทั้งหมดให้กับผู้เป็นผัวฟัง ผู้เป็นผัวก็มีท่าทางที่เคร่งเครียด ก่อนที่เขาจะบอกกับเมียไปว่า จริงๆแล้วตัวของเขาเองก็เคยเห็นตุ๊กตาตัวนี้มันขยับตัวได้เช่นกัน และก็ได้ยินเสียงของมันพูดคุยอยู่กับลูกสาว แต่เขาเองก็ไม่กล้าที่จะบอกกับเมียตรงๆ เพราะก็กลัวเมียจะหวาดกลัวนั่นเอง เมื่อรู้ดังนั้น ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจที่จะนำตุ๊กตาตัวนี้กลับไปวางคืนในจุดเดิมในโรงงานที่ถูกเพลิงไหม้ และได้แต่หวังว่าเมื่อนำเอาตุ๊กตาตัวนี้กลับไปคืนแล้ว ดวงวิญญาณที่ติดมากับตุ๊กตานี้จะติดกลับไปด้วย และดวงวิญญาณนี้ก็คงจะไม่มารบกวนครอบครัวของเขาอีก และก็ได้แต่หวังว่า คงจะมีญาติพี่น้องของเจ้าของดวงวิญญาณที่ติดมากับตุ๊กตาตัวนี้ จะมาทำพิธี เพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของญาติที่เสียชีวิต กลับไปยังบ้านเกิดนั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ